D722 3ขา mini เทรนเนอร์ลายเฉพาะตัวแบบนี้ครับ ฟึบโอเคผ่านครับ D723 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ จับหลวมๆสะบัดข้อมือนะครับ ให้เกิดแรงยกนะครับ ปึ๊บ ผ่านครับ D724 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ เน้นการสะบัดข้อมือนะครับในรุ่นเทรนเนอร์นะครับ ฟึบอีกรอบนะครับ2เบาแรงข้อศอกและหัวไหล่นะครับคือแรงส่งขว้างสุขว้างแรงไปนะ ปึ๊บ ปึ๊บโอเคผ่านครับ D725 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ สะบัดข้อมือนะครับ ปั่นให้เกิดแรงยกนะครับ ปึ๊บ ผ่านครับ D726 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ปึ๊บโอเคผ่านครับ สาธิตการจับสามขาในรุ่นเทรนเนอร์นะครับ1 2 3ขาไหนก็ได้นะครับจับนะฮะใช้ข้อที่1ข้อที่2นะครับใส่ไปนิดเดียวพอนะครับไม่ต้องกำเยอะนะฮะ ดันไม่ให้สุดมาที่หลังมือเลยนะครับ ดันให้สุดให้ติดเลยนะครับ แล้วก็หักข้อมือขึ้นสะบัดข้อมือออกไปแรงๆในระดับสายตาเน้นข้อมือนะครับ มาแล้วสวยๆปึ๊บอีกรอบ โอเค จับนะครับ